สวัสดีค่ะทุกคนสุดสัปดาห์นี้ปูกับเดวิดจะพาไปเที่ยวที่อเมริกานะคะ ครั้งนี้จะเป็นครั้งที่สองของปูที่อเมริกานะ เดี๋ยวตามไปดูกันนะคะ
เมื่อคืนนะคะ พอเรานั่งเฟอร์รี่นะมาถึงแวนคูเวอร์นะคะทุกคนแล้วก็มาพักบ้านคุณน้าเนาะซึ่งบ้านคุณน้าก็กำลังจะกำลังจะขายนะคะแต่ยังขายไม่ได้ก็แบบเออรอคนเข้ามาดูอะไรอย่างเงี้ยนะก็คิดว่าแบบว่าน่าจะมาอยู่บ้านคุณน้าได้อีกไม่กี่ครั้งนะคะ หรืออาจจะเป็นครั้งสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยนะก่อนที่แกจะย้ายไปอยู่ในเมืองเดียวกันกับปูนะคะ เรากำลังจะขับไปที่ชายแดนนะคะทุกคนซึ่งจากตรงนี้ไปชายแดนจากบ้านคุณน้าไปชายแดนประมาณสิบนาทีนะแคนาดามีชายแดนติดกับประเทศเดียวนะคะก็คือติดกับเอ่อ ยู เอส เอ นะแค่แค่ในละแวกเนี้ยก็จะมีชายแดนประมาณแบบว่า สี่ห้า แห่งอย่างต่ำนะคะ ยังไม่รวมถึงแบบ ที่เหลือของแคนาดาอีกนะเวลาเราไปที่ผ่านผ่านตมเราไม่ต้องลงจากรถนะทุกคน เดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไงโดนถามอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวหลังจากที่แบบว่าผ่านผ่านตมเรียบร้อยนะคะ
That's U S A,
อ่าฮะ
and we're in Canada. This is called Zero Avenue.
โอเค
By notifying you when there's specific.
ตอนนี้นะคะเราก็ผ่าน border มาได้นะคะ ทุกคนก็ใช้เวลาตรงนั้นไปประมาณเป็นชั่วโมงนะคือหนึ่งเลยคือเราก็ขับรถมา การข้าม border ก็คือคล้ายๆกับทางด่วนนะคะ ทุกคนมันจะเป็นช่องเป็นช่องแบบนั้นน่ะให้ผ่านทีละคันทีละคันใช่ไหมก็จะมีประมาณ สามสี่ ช่องนะคะ พอเราจอดแต่ถึงคิวของเราเขาก็จะบอกเออดับเครื่องนะ ให้ดับเครื่องแล้วก็ก็จะขอกุญแจเราแล้วก็ขอพาสปอร์ตของเรานะคะปูต้องมีพาสปอร์ตแล้วก็วีซ่านะคะซึ่งปูได้วีซ่าของอเมริกาแล้ว สิบ ปี แล้วเขาก็เอากุญแจรถของเราไปนะคะ ตอนที่เราอยู่ในรถนี่แหละ แล้วเขาก็เปิดเปิดหลังรถนะคะ แล้วก็จะมีคนนึงคือแบบเช็คคร่าวๆว่าหลังรถมีอะไรอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าเป็น Canadian อ่ะเป็นแคนาดาที่ไม่ต้องขอวีซ่าเข้าอเมริกาค่ะเขาก็เช็คคร่าวๆถ้าไม่มีอะไรเขาคือปล่อยไปนะคะ แต่ทีเนี้ยในรถมันมีปู ซึ่งปูเป็นคนไทยนะคะ แล้วคนไทยก็คือต้องขอวีซ่าพาสปอร์ตของเราอ่ะมันไม่สามารถที่แบบเข้าไปได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็เลยให้ใบใบหนึ่งมาเป็นใบสีส้มๆว่าเออเข้าไปในสำนักงานนะเลี้ยวเลี้ยวขวามานิดนึงแล้วก็จอดหน้าสำนักงานนะเขาก็จะถามว่าทำงานอะไรจะไปไหนพักที่ไหนอยู่กี่วันอะไรประมาณนี้ก็คือเป็นคำถาม simple simple อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ระหว่างที่เราอยู่ข้างในในสำนักงานอ่ะก็จะมีเจ้าหน้าที่อีกกลุ่มหนึ่งอะค่ะเขาจะตรวจรถทุกคันเลยนะตรวจทุกคันเลยเพราะว่าเขาให้เราอะทิ้งกุญแจไว้ในรถก่อนที่เราจะเข้าไปในสำนักงาน ก็มาตรวจรถเรามีหมามีหมาด้วยนะมาดมกลิ่นดมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เช็คตรวจรถทุกคันนะคะ กระเป๋าโดนรื้อของข้างหลังก็คือแบบจะไม่ได้อยู่เหมือนเดิมนะแล้วก็ ชุดบิกินี่ปู มาอยู่หน้ารถอยู่ตรงหน้าตรงนี้หน้ารถนะคะ ก็ไม่รู้ว่าทำไมนะเขาก็เช็คดูทุกอย่างเขาซีเรียสมากนะทุกคน ทีเนี้ยปัญหามันติดปัญหาผมมี cooler cooler นี้ก็คือแบบว่าเดวิดเขาเอาใส่เครื่องดื่มของเขามา แล้วมันไม่มีน้ำแข็งในช่องแช่แข็งเดวิดเขาก็เลยไปหยิบถุงผักมาถุงมะเขือเทศแช่แข็ง ตอนแรกคิดว่าเป็นซูกินี่แช่แข็งนะคะเราก็ใช้เวลาอยู่ในสำนักงานนานนะข้างนอกเขาก็คือตรวจรถเราอยู่นั่นแหละแล้วก็ไปเจอถุงไอ้เนี่ยแล้วเขาก็แบบวนอยู่งั้นอะทุกคนวนแบบมันคืออะไรมันคืออะไรอะไรเงี้ยพวกผักผลไม้อะไรเงี้ยไม่อนุญาตอยู่แล้วอีกอย่างหนึ่งคือปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเธอไม่รู้จริง ๆ ว่าของที่เธอมีคืออะไร เธอไปบอกว่ เป็นซูกินี่แต่มันคือมะเขือเทศอะไรประมาณนี้ค่ะ ตึงเครียด ตึงเครียดกันอยู่นิดนึงแต่รู้ว่าเราไม่มีอะไรมีแค่ตัวซูกินี่นั่นแหละนะเออเดี๋ยวก็ก็เลยมาเล่าให้ฟังนะคะ พอข้ามชายแดนมานะคะทุกคน ถ้าคนคิดว่าเอออเมริกากับแคนาดาไม่เหมือนกัน มันมีความแตกต่างอยู่นะ อย่างพอเราข้ามชายแดนมาอย่างเงี้ยค่ะ ถนนเสียงดังกว่า เวลาขับรถเนี่ยเสียงเสียงมันจะดังกว่า ที่ที่แคนาดามันจะเงียบกว่านะคะ But you think that in Canada the is more like quiet than America to drive?
Yeah, it was quiet.
อืม
Yeah.
ดูภูเขาลูกนู้นค่ะตอนนี้นะคะ ข้าม border มายังไม่นานนะคะทุกคนหิวข้าวเนาะก็เลยแวะกินข้าวที่ร้านอาหารเม็กซิกันนะคะเดี๋ยวบอกว่าร้านนี้อร่อยเพราะว่านางเคยมากินแล้วเนาะเนี่ย
You should make that. Babe.
Oh yeah, what is it called?
Mm-hmm.
What is it called?
Salsa.
Salsa? Okay, I try. อาหารที่นี่คือจานใหญ่มากนะคะทุกคน อุ้ยร้อนมาก ร้อนมาก It's really hot, babe. Super super hot, yeah.
Is it?
อันนี้คือของเดวิดนะคะ อาหารเม็กซิกัน แล้วก็มันจะมีอันนี้มาให้นะคะ เอาไว้ห่ออันนี้เนาะ Guacamole.
Oh, this is good.
อืม
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better.
Here.
Pike Pike Place Market.
It's where the first Starbucks was
Okay. โอ
made.
เค
It's still here.
เวลาใครมาซีแอตเทิลนะคะ เขาก็จะมาที่ตลาดนี้กัน เพราะว่าเป็นจะมีร้าน Starbucks ร้านหนึ่งที่เป็นร้านแรกเลยนะคะของโลก เอ่อ อันนี้คือร้าน Starbucks ร้านแรกนะคะ ก็เหมือนร้านทั่วไปอะทุกคนก็คือถ้าไม่บอกก็คือไม่มีอะไรเลย <laughs> คนก็คืออยากจะไปชิม อยากจะไปกิน Starbucks สาขาแรกกันต่อแถวยาวมาก ซึ่งปูเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความอดทน กับการที่จะยืนรอนานๆ เพื่อจะรอกินของอะไรสักอย่างนะคะ ก็คือ ต่อให้ชอบแค่ไหนก็ตาม ถ้าต้องรอนานก็คือเปลี่ยนร้าน <laughs> แค่นั้น ตอนนี้เราก็จอดรถนะคะ จ่ายค่าจอดรถเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ที่ตลาด Pike Place นะคะ ที่มี Starbucks ที่แรกของโลกที่นี่นะ ก็มาเดินดูกันเฉยๆค่ะว่ามีอะไรบ้าง Starbucks ร้านแรกทุกคน คนต่อแถวนานมากตั้งแต่ สิบเก้าหนึ่งสองนะคะ อันนี้เป็นร้านขายปลานะคะ ซึ่งคนมามุงดูเยอะมากทุกคน เพราะว่าเขามีการโยนปลา คือคนนู้นน่ะโยนปลามาให้คนฝั่งนี้รับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ก็ไปหา search ดูกันแล้วกันเนาะ มันเขียนว่า Pike Place นะคะ S A C E เนี่ยนะ ไม่รู้อ่านว่าไง แล้วก็ fish นะคะ นี่นะ Pike Place Fish Market นะคะ World famous เลยนะนู่นเดวิดไปซื้อ spice นะคะ เอาไว้ทากับแซลมอนเอาไปฝากเพื่อนเนาะ ปลาก็แบบนี้นั้นเลยอะเพราะเขาก็จะตะโกนคำอะไรก็ไม่รู้แล้วก็จะเพื่อนๆก็จะตะโกนตามนะคะทุกคน เนี่ยคนเยอะขนาดเนี้ยมามุงร้านเนี้ย ร้านขายปลานะ ปลาสดแบบเนี้ย อันนี้เรากลับมาที่รถนะคะทุกคนก็ใช้เวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะคะ เดินเพราะไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจ อย่างเดียวที่แบบว่าเออ outstanding ก็คือราคา เพราะราคาก็คือแพงมาก อย่างแก้วมังกรลูกหนึ่งนะที่แคนาดานะคะ ถ้าร้านทั่วไปอย่างเงี้ยมันจะประมาณลูกละประมาณร้อยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ที่นี่ลูกละประมาณกูคำนวณละตะกี้ลูกละห้าร้อยยี่สิบเอ็ดบาทนะคะ แก้วมังกรหนึ่งลูกแล้วก็แอปเปิลลูกหนึ่งเนี่ยลูกละประมาณ เก้าสิบ บาท ไม่มีอะไรเหมือนเป็นตลาดปลาแล้วก็ที่คนมาก็อาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นสตาร์บัคที่แรกที่แรกของโลกอะไรเงี้ยคนก็เลยอยากจะมาชิมมาอะไรกันแต่ว่าแถวยาวเกินปูไม่อยากจะต่อนะคะ ก็ไม่อยากจะไปเสียเวลาตรงนั้นนะคะ แล้วก็เรามีที่จะไปเยอะแยะเลยเนาะก็เดี๋ยวไปดูที่ต่อไปแล้วกันนะคะ ตอนนี้เราก็ขับรถมาเรื่อยๆนะคะทุกคนแล้วก็เหลือประมาณประมาณอีกสามชั่วโมงนะกว่าจะถึงที่หมายนะคะ ตอนนี้ก็แวะเติมน้ำมันก่อนนะคะ ที่แคนาดาเนี่ยเวลาโชว์ราคาน้ำมันนะคะก็โชว์เป็นราคาต่อลิตรเนาะส่วนที่อเมริกาเนี่ยเขาจะโชว์ราคาเป็นต่อแกลลอนนะคะแคนาดากับอเมริกามีความแตกต่างหลายอย่างนะอย่างอุณหภูมิอย่างเงี้ยค่ะที่อเมริกาเขาจะมีหน่วยวัดเป็นฟาเรนไฮต์ส่วนที่แคนาดาก็จะเป็นเซลเซียสนะคะคือองศาเซลเซียสเหมือนที่ไทยเลยเนาะแล้วก็ระยะทางอะค่ะระยะทางอย่างเป็นกิโลเมตรอะไรอย่างเงี้ยที่แคนาดาเขาใช้เป็นกิโลเมตรนะคะส่วนที่อเมริกาเขาใช้เป็นไมล์นะทุกคนเมื่อกี้นะคะเราก็จอดซื้อขนมที่ Costco นะคะทุกคนซื้อของซื้อขนมเพราะว่าบางอย่างไม่มีที่แคนาดานะคะ บางยี่ห้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นยี่ห้อของอเมริกานะคะ แล้วก็อันนี้ของเดวิดเนาะอันนี้ของปูเป็นแอปเปิลนะคะ
Looks good.
ค่ะนะคะก็จะ
Mmm.
อืม
Mmm.
it's really sweet ขนมที่อเมริกาหวานมาก อืม
It's like cheesecake in a pastry.
อืม
Mm-hmm.
This time I thought I would never be fine. I strive just to say.
ตอนนี้เราก็ได้มาถึงพอร์ตแลนด์นะคะทุกคน ตอนนี้สามทุ่มนะคะ เราเช็คอินโรงแรมแล้วเรียบร้อยแล้วก็จะออกไปทานข้าวก่อนนะ อันนี้เป็น downtown นะคะทุกคน downtown พอร์ตแลนด์นะ แล้วก็ร้านที่เรามากินนะคะ วันนี้นะ เป็นร้านอาหารไทยนะคะ ทุกคนชื่อว่าโอ้ยแซ่บปิ่นโต เดวิดก็เหนื่อยๆจากการขับรถนะคะ นี่ก็เป็นร้านคนไทยนะกระติบข้าวให้นะคะ ทุกคนร้านเนี้ยแบบมีเมนูแบบตำหอยในป่าไผ่ตำหอยแครงตำกากหมูตำปูม้ายำต่างๆนะคะ
They got PuNa.
มีลาบเลือดด้วย นะ
They got some with PuNa.
ปูม้า
Yeah.
ลาบหมูลาบเป็ดด้วยนะทุกคนมีต้มแซ่บด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดู ว่าพวกปูจะสั่งอะไรนะ
And Puka.
We gotta be hurry though. ทุกคนได้ยินเสียงเพลงปะแล้วพูดดูเมนูนะคะ ทุกคนเมนูคือแบบ authentic มากเป็นเมนูที่แบบว่า ไม่เคยเจอร้านอาหารไหนที่แบบว่า ที่อยู่ต่างประเทศแล้วเมนูขนาดนี้นะก็ปิดเที่ยงคืนนะคะ มันอยู่ตรงใจกลาง downtown พอดีเลยนะพวกปูก็จอดรถหน้าร้านนะคะ ก็เดี๋ยวมาลองชิมกันว่ารสชาติจะ authentic หรือเปล่าเนาะแล้วก็นี่ก็คือเมนูที่เราสั่งมานะคะ ของปูเป็นลาบคั่วเนื้อนะ ของเดวิดเป็นน้ำตกหมู
Uh, Nimtoku
น้ำตกหมูนะคะของเดวิด yeah extra ข้าวคั่วขอเขาเผ็ดๆ
extra cocoa. Let's see.
<laughs> ว้าว
Pretty good.
As good as I make.
Different.
It's pretty spicy. It's good.
Is it? Yeah.
Mm-hmm.
Mm.
Well, probably this too.
Oh, wow. อืม Spicy?
Mm-hmm.
อันนี้ดี เผ็ดไม่เท่าไหร่ มีความขมนะ A little bit weird.
What's that?
กินผ้าคีริ้วด้วยนะ
Oh. <laughs>
<laughs>
Didn't see that part.
Yeah, okay. Not eat that then. Maybe that's one that you say, "Ooh, what is that?"
Oh, whatever. That's got some organ in it.
Just eat it, babe. Just eat it. Not
It's good. It just grosses me out.
no. <laughs> I need some gel.
That's what they have any. I want some.
ไปขอแจ่วมาทุกคนจนได้ เดวิด <laughs> ครับโอ้อืมกินพริกแล้วนะทุกคน พยักหน้าแสดงว่าผ่าน
My mouth is on fire.
อืม
Stomach? Mmm.
อืมอืมแจ่วก็หวานๆไหมโอ้อืมเผ็ดนะพอกินไปนิดเดียวก็เผ็ดอ่ะอือหือมาแล้วอือหือกินข้าวต้องกินหวานค่ะโอ้ยลุ้น <laughs>
And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot.
ร้านเวียดนามร้านใหญ่นะคะใหญ่เหมือนกับร้านเวียดนามที่อยู่ที่แวนคูเวอร์เนาะพวกปูก็เข้าไปดูไปเช็คราคาของอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ซื้ออะไรมากเพราะว่าอ่าพวกของสดพวกอะไรเงี้ยเราเอากลับแคนาดาไม่ได้อยู่แล้วนะคะต่อให้ประเทศเขาใกล้กันมีความเหมือนกันหลายอย่างแต่ยังไงมันก็คนละประเทศอยู่ดีเนาะเพราะฉะนั้นการเอาของสดของอะไรข้ามข้ามชายแดนอย่างเงี้ยมันไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยแบบว่าเออก็แค่เดินดูแล้วก็เปรียบเทียบราคานะซึ่งปูรู้สึกว่าราคาที่เนี่ยมันแพง คือไม่ได้ถูกกว่า ตอนแรกเข้าใจว่าอเมริกาของจะถูกกว่าแคนาดานะคะไม่ได้ถูกกว่านะคะทุกคน เพียงแต่มันมันดีตรงที่ว่ามันไม่ต้องเสียภาษีนะที่โอเรกอนนะคะ รัฐโอเรกอนเนาะ ที่ที่มาที่โอเรกอนรอบนี้ก็คือมาช้อปปิ้งนะคะ เพราะว่าไม่ได้เสีย tax เนาะ มันก็ไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไรมากมาย เพราะว่าแคนาดากับอเมริกาก็คือแบบอยู่อเมริกาเหนือเหมือนกัน แล้วก็ของพวกนี้ก็จะเป็นของนำเข้าเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็แบบไม่ได้มีความเซอร์ไพรส์อะไรมากมายเนาะ แค่จะมาเช็คราคาเฉยๆนะคะ แล้วก็เห็นความแตกต่างก็คือจะมีความอ่ามี security guard นะคะ หรือว่าอ่าเขาเรียกอะไรคนรักษา ความ
He's got a gun.
Yeah, he got a gun ค่ะที่แคนาดาเขาไม่อนุญาตให้มีปืนนะคะ ถ้าเป็นแค่การ์ดอะไรอย่างเงี้ยเขาแล้วก็สินค้านะคะ ถ้าที่แคนาดาเนี่ยสินค้าจะมี สอง ภาษาก็คือเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาฝรั่งเศสนะคะ ส่วนที่อเมริกานะนี่ที่สังเกตนะคะ เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษา Español นะคะ หรือว่า Spanish นะคะ Spanish
What's up?
fifty percent off
Yeah.
ก็จะเป็นร้านแบบนี้เลยเหมือนที่แคนาดานะคะทุกคนก็จะเป็น outdoor แบบนี้นะจะเป็นทางเดินอารมณ์เหมือนตลาด แล้วก็เป็นร้านอยู่ข้างนอกนะคะ
It's just
Been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it's
เมื่อกี้เราก็ช้อปปิ้งเสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคนได้ของไม่ครบหรอกเพราะว่ามันไม่มีไซส์นะคะ
thing or whatever. I know, I'm trying.
อืม road trip ที่ไรก็คือต้องกินตลอดนะคะ
Tastes like vegan.
อืม
Way back a year ago.
ทุกคนมาถึงทะเลแล้วค่ะ ตอนออกมาจากเมืองจากโอเรกอนพอร์ตแลนด์ตรงนั้นนะคะ อากาศ ยี่สิบแปด องศา ขับมาเรื่อยๆ มันก็เริ่มลดลงทุกคน ลงเหลือ ยี่สิบสาม องศา แล้วก็ตอนนี้ <laughs> สิบเจ็ด องศา หนาวมาก บิกินงบิกินี่ก็คือก็คือไม่ได้ใส่นะคะ เสียงลมก็จะแรงมาก ตอนนี้กลับมาที่รถแล้วค่ะทุกคน เราใช้เวลาบนชายหาดประมาณหนึ่งนาทีถ้วนนะคะ เพราะว่าลมแรงอากาศเย็นแดดก็ไม่มี
Isn't it?
We spend one minute on the beach after two hour drive.
Cool. Well, an hour and a half.
<laughs> ตอนนี้เราก็จะขับกลับขับกลับเลยนะคะ ขับกลับไปที่พอร์ตแลนด์นะคะ แล้วก็search หาอาหารเวียดนามนะคะ เมื่อวานนี้ทานเป็นอาหารไทยเนาะ เย็นนี้ก็จะทานเป็นอาหารเวียดนามนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะทานอะไรกันนะ
Oh yeah. Oh yeah.
Look authentic.
Mm.
อืม อืม
Mm.
You like it?
Mm-hmm.
Tastes like yours. อันนี้คือของเดวิดนะคะ Try eat crab.
Hmm?
Eat crab.
No.
No?
Mm.
You like it?
Mm-hmm.
Mm.
อืม babe try this pork skin โอ้ยเอาอะไรให้กินก็กิน <laughs> ยื่นอะไรให้กินกินหมด อืม <coughs> ขับรถมาถึงซีแอตเทิลแล้วนะคะ ก็มาแวะที่ร้านร้านเป็นร้านขายของนะที่เป็นของคนลาวนะคะที่ว่าเวียงจันทร์เวียงจันทร์ grocery นะคะเดวิดก็ search ตั้งแต่ตอนที่อยู่แคนาดาแหละว่าเออมันมีอะไรบ้างเงี้ยมันเป็นร้านขายของแบบขายของชำอ่ะเออเป็นร้านขายของชำแต่ว่าในนั้นก็จะเป็นขายอาหารด้วยที่แบบว่าเขาทำอาหารตามสั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะปูก็ไปจะเป็นตำถาดเนาะปูก็เลยสั่งตำถาดมาทานนะคะทุกคนก็อย่างที่เห็นนั่นแหละนะ ยี่สิบ ยู เอส ดอลลาร์นะคะเวก็ซื้อแหนม เพราะว่านางอยากรู้ว่าเออรสชาติปกติมันควรจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยตัวเองจะได้ไปปรับปรุงสูตรนะคะ ก็เลยซื้อกินทุกคนของในร้านขายของชำอ่ะก็ก็แพงนะแพงสิ่งเดียวที่เจอว่าถูกกว่าก็คือน้ำมันค่ะทุกคนทุกคนเจอนี่ด้วย น่าจะเป็น fennel นะคะ อารมณ์คล้ายๆกับผักชีลาวแต่ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ ดูดิ เต็มเลย ตอนนี้นะคะเราก็ใกล้จะถึง border นะคะ ทุกคนที่จะข้ามกลับไปที่แคนาดาเนาะเราก็ต้องรวมนะคะเอกสารต่างๆนะที่เราช้อปปิ้งมานะคะ เพราะว่าเขาจะมีจำกัดว่าหนึ่งคนเนี่ยช้อปปิ้งไม่เกินเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะ รวมไปแล้วก็เราก็ซื้อของทั้งหมดที่อยู่ในรถเนี่ยนะ ที่มันอยู่ใน receipt เนี่ยนะคะ ก็ประมาณ หนึ่งพัน พันกว่าๆนะคะ ก็ก็ไม่เกินนะ รวมสองคนแล้วพันกว่าๆก็ไม่เกินนะคะ แล้วก็พวกผลไม้สดของสดอาหารสดอะไรต่างๆเนี่ยเอากลับไปไม่ได้นะคะ ถ้าเป็นเครื่องดื่มแบบเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยเอาไปได้เนาะ เดี๋ยวพอเราผ่านตมเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูว่าการเข้าไปที่แคนาดาของพวกปูนั้นเป็นยังไงบ้างนะคะคิดว่าน่าจะง่ายขึ้นเพราะว่าเรา base อยู่ที่แคนาดาอยู่แล้วนะคะ
And
This is U S.
we're in the U S and
Okay.
now we're in Canada.
We are in Canada. Oh yeah.
Yeah.
Okay.
You can go and like meet.
Border ตรงนี้นะคะ สวยนะคะ อยู่กลาง park เลยนะคะทุกคนนี่อันนี้คือ border ค่ะ เห็นความแตกต่างของ border นะคะ ตอนที่ปูข้ามเข้าไปที่อเมริกาทุกคน มันจะแบบว่าเหมือนผ่านเข้าไปในค่ายทหารน่ะ คือกล้องกล้องวงจรปิดอะคือจะจ่อมาที่เราตรงข้างหน้าเลยนะคะ ข้างๆ ข้างๆ อีกสองสามตัว พอยที่ข้างหลังอีกเพื่อเห็นจากกระจกหลังมาข้างหน้า แต่ว่าที่ border ที่ตรงนี้นะคะ จะมีแค่ประมาณช่องละสองตัวเองมั้งสองสามตัวแค่นั้นนะคะ แล้วก็ไม่มีเจ้าหน้าที่เดินวนไปวนมาเหมือนค่ายทหารเหมือนกับที่จะเข้าไปที่อเมริกานะคะปูรู้สึกว่าที่อเมริกาเขาจะ strict มากกว่าดูเข้มงวดมากกว่า ตมเรียบร้อยตมอยู่ข้างหลังตมนั่นไงตมนะคะ เราก็ใช้เวลาประมาณน่าจะสองนาทีเนาะเขาก็ถามคร่าวๆนะคะว่าไปไหนมาอ่าโอ้ย เขาก็ถามว่าเออเราเราพักอยู่ที่ไหนกันเราอยู่ที่ไหนเราก็บอกเออเมืองที่เราอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็เราไปไหนมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรามีอะไรอยู่ในเราซื้ออะไรมาบ้างอะไรเงี้ยเราก็บอกคร่าวๆไปนะคะว่าเออเรามีแอลกอฮอล์ยี่ห้อนี้นะ ประมาณนี้นะคะ มีซื้อเสื้อผ้าโอ้ย มีซื้อเสื้อผ้ามาแล้วก็มีของจุกจิกๆแล้วก็บอก detail เขาไปนะคะ ถ้าเขาไม่ถามเพิ่มก็โอเคแต่ถ้าเขาถามเพิ่มก็ต้องมีแบบมีหลักฐานมีอะไรให้เขาอะไรอย่างนี้เนาะก็อาจจะเพราะว่าเราแบบว่าเป็นเดวิดเป็น Canadian อยู่แล้ว แล้วก็เป็น พี อาร์ อยู่แล้วนะคะ เราก็เลยไม่ต้องอะไร แล้วก็แค่ถามคร่าวๆแล้วก็ผ่านเข้ามาเนาะซึ่งมันต่างจากที่ที่ด่านที่อเมริกานะคะ เพราะว่าด่านก่อนที่เข้าอเมริกา อย่างที่ผู้บอกตอนแรกก็คือเขาจะยึดกุญแจรถเราให้เราดับรถแล้วก็เอากุญแจรถเราไปนะคะ เสร็จแล้วเขาก็จะเปิดหลังรถเรา เปิดหลังรถเรา แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งเนี่ย ดึงของจากหลังรถเนี่ยไปเปิดไปเช็คว่าเออคร่าวๆว่ามีอะไรบ้างอะไรอย่างนี้นะ ที่นี่รู้สึกว่าแบบจะชิลกว่านะคะ แบบแล้วก็ ด่านก็คือดูชิลกว่า เพราะว่าอยู่ริมทะเลนะคะ มีสวนสาธารณะระหว่างที่เรารอแบบรถที่มันกำลังรอผ่านเข้าด่านอย่างเงี้ยเออคนผู้โดยสารแล้วก็ลงไปถ่ายรูปถ่ายอะไรกันเงี้ยมันต่างกันต่างกันมากๆเลยทุกคนเออแค่นี้เลยค่ะทุกคนอันนี้ก็จบทริปการเดินทางของเรานะ เราไปทำอะไรบ้างส่วนใหญ่ก็ใช้เวลาในการขับรถนะคะ แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวที่คนแนะนำให้ไปก็คือไม่ได้ไปเลยเพราะว่าไม่มีเวลานะคะ หลักๆ เราจะไปไปช้อปปิ้งกันเนาะก็คือได้ได้ของกลับมานิดๆหน่อยๆนะคะ ก็ถือว่าไปเปลี่ยนที่นอนไปเปลี่ยนบรรยากาศนะคะแล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าอาจจะถ้าเกิดไปก็อาจจะไปไม่ไกลมาก อาจจะไปแค่ซีแอตเทิลห่างจากตรง border นี่แค่สามชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวก็รอดูกันนะเพราะว่าอ่ามันก็ไม่ได้ไกลบ้านอะไรมากมายนะเขาได้เปลี่ยนบรรยากาศได้เห็นอะไรใหม่ๆอะไรอย่างงี้นะแล้วก็ตอนที่เข้าไปซูเปอร์มาร์เก็ตอ่าไปที่ที่อเมริกาค่ะ มันจะมีเขาขายดอกไม้ไฟด้วยซึ่งที่ที่แคนาดาเขาไม่อนุญาตให้ขายดอกไม้ไฟนะคะ แต่ว่าที่อเมริกานี่เราเห็นความแตกต่างนะว่าเขาเขาแบบไม่ได้เคร่งมากอ่าในเรื่องของพวกพวกนี้นะคะ แล้วก็เดวิดอะเกือบจะซื้อพวกน้ำยาฆ่าแบบว่าฆ่าแมลง แล้วก็น้ำยาฆ่าหญ้าอะไรมาจากอเมริกา ซึ่งบางอย่างอะมัน control ที่แคนาดาเขาไม่อนุญาตให้มีสารสารอะไรบางอย่างอะไรพวกนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางอย่างมันก็จะหาซื้อได้ที่อเมริกา แล้วก็บางอย่างก็เอ่อไม่มีในแคนาดานะคะเขาเขาบังคับเนาะก็แค่นี้ทุกคนหวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ ก็เล็กๆน้อยๆทริปเสาร์อาทิตย์เนาะตอนนี้ก็จะกลับไปหาเลยานะคะ ไม่รู้ว่าจะทันขึ้นเรือหรือเปล่าเนาะเราทั้งสองก็จะกลับไปทำงาน <laughs> กลับไปทำงานที่เรารักนะคะ ก็ปูก็ยังต้องทำงานกับหมอฟันอยู่นะพรุ่งนี้นะคะ ก็จนนู่นแหละวันสุดท้ายก็คือวันที่ ยี่สิบสาม แล้วก็เริ่มงานใหม่วันที่ ยี่สิบหก นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเป็นกำลังใจให้ปูเดวิดแล้วก็ระยานะคะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย
I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life.